เอ๊ะทำไมฟองอากาศหายไปอีกแล้ว เออ ฟองอากาศหาย หายประจำเลย พัดลมดังจังเลยเจ มันเป็นน้ำพืชเนาะ
เสร็จละ เอาไปกลับสภา
สวัสดีสวัสดีวันจันทร์เอา วันอาทิตย์จะวันจันทร์อะไรล่ะ
แทน
ฮะ
ปิดบังความ
บ่ต้องเอิ้นก็ได้ดอกเอิ้นบ่ต้องเอิ้นก็ได้ดอก
อ๋ออันนั้นละบ่
อืม
โอเค เนาะ
กดโทรศัพท์ลงนิดนึง สวัสดีเอ๊ะทำไมมันแปลกตรงที่ว่า รายชื่อคนเข้ามาดูไม่เห็นน่ะ เออ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ไลฟ์น้ำปลาหวานแล้ว
มันเป็นตาม
ฮะ
มันเป็นตาม อันเขา
มันเป็นอะไรนะ
มันเป็นตามสัญญาเขา
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันไม่มีอ่ะมันไม่มีจำนวนคนดูให้ตั้งแต่ไลฟ์น้ำปลาหวานแล้วอ่ะ เอองงเป็นอะไรที่งงวันนี้มาก่อนเวลาเด้อทุกคน
วันนี้เราจะมาไลฟ์แข่งกัน
จะไลฟ์แข่งกันกับพี่สาวนะคะวันนี้ทุกคน
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุดเราจะมาไลฟ์กันแข่งกันนะกับพี่แมว
เป็นนางลิ้นพ่องบ่ แบตมันสิบ่ได้
โอ้ยมันฮ้อน
บ่แม่นแบตมันสิหมด
เหรอ มันฮ้อนด้วยแหละ เนี่ยตอนเนี้ยแดดแบบจะดูดิ แดดส่อง
เอาว้าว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 
กรุณาอย่าร้องเพลงนะคะ
เอาว้าวว้าวว้าว
น้องขี้เกียจแก้นะคะ
เอ้ยบ่มีลิขสิทธิ์กันนะ
บ่มีแต่น้องขี้เกียจแก้เกิดมันมีเด้ใครจะรู้
บ่มี ยายเช็คมันล่ะ
แม่นบ่
ยายก็ย่านคือกัน ยายบ่ทันได้ไลฟ์
เอ้าตอนนี้เอื้อยบ่ทันได้ไล่เนาะ
ตอนนี้ยายกำลังเริ่มแล้ว
ตอนนี้กำลังจะตีกันแล้วเด้อพี่น้อง เอ้าไม่มีใครมานี่ฉันได้นี่หรือเปล่าเนาะนี่ สวัสดีพี่โปเต้สวัสดีค่ะนี่ไงมาแล้วคนแรก เอ๊ะทำไมมัน ขีดสงสัยอีกแล้ว เดี๋ยวแชร์ hotspot นิดนึง วันนี้จะเอาขนมไปให้เพื่อน ไม่รู้เน็ตจะเป็นยังไงเนาะ แต่ที่แน่ๆ <laughs> แบตมี 20% ไม่รู้จะไปได้ถึงไหน อืม โอ้เสียงนกเขาคุยกันเขาจะบอกว่าไปหากินที่ไหนดีวันนี้ครับ แชร์ hotspot ไม่ได้ อืม ห่วยลงถอเอาเจ เฮาเว้าได้สามคำหนึ่ง เฮาลงจั่งใด เฮาเพิ่งเว้าได้สามคำเพิ่งทักพี่โปเต้เองสวัสดีแม่น้องเลสวัสดีค่ะ restart เครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะจ๊ะแม่น้องเล่ เราไปดูแม่ไปดูน้องเลนึกว่าน้องเลจะเต้นอะไรอย่างเงี้ยรีบเข้าไปดู <laughs> ว่า ไม่เห็นเลยไม่เห็นน้องเลเลย เห็นแต่คุณครู นกอยู่บ้านทางนี้เถียงกันซุมื้อแม่นบ่เจ อันนี้เขาบ่ได้เถียงกันเด้ เขาถามกันว่าอั่น เขาจะไปหากินไสดีมื้อนี้เพิ่นว่าวันหยุดเขาไปหากินไสว่าซั่น อ้าวทำไมมันขึ้น12อ่ะ12คนใช่ไหมอ้าวแล้วกด love มันอยู่ตรงไหน <laughs> เออตา พี่น้อง นี่คือเลข12คนดูใช่ไหม แม่น้องเล ไม่กล้าถ่ายเอาลงก็เลยไม่ถ่ายแม่น้องเล เราถ่ายไปเลยเด็กก็ไม่เป็นไรก็แค่เขาปิดคอมเมนต์แล้วเราก็เก็บวิดีโออะไว้ดู ตอนเขาโตไงตอนน้องเลโตเขาจะได้เห็นไง ว่าเขาไปแสดงอะไรทำอะไรยังไง เก็บไว้ใน YouTube แบบไม่หาย เอาเลข12เมื่อกี้หายเอามาอีกแล้วอะไรวะ <laughs>
เอฟเฟกต์ที่บอก
ใช่มุมบนขวาสามจุดกดไลค์
เอฟเฟกต์ไม่เข้าเลยอ่ะ
อืม คือจำนวนคนดูของพี่มันไม่ขึ้นไงแม่น้องเลตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายแมวมาไลฟ์ขอตามหานาทีค่ะ
ตั้งแต่พี่ไลฟ์น้ำปลาหวานแล้ว เออ เอาไลฟ์แบบว่าชนกันกับอีกคนนึงนะ
วันนี้วันหยุดค่ะพอดีมีเวลาค่ะวันอาทิตย์
<laughs> ไม่ถ่ายเลยน้องเล ไปยืนเฉยๆอ๋อ
ก็เลยมาไลฟ์ค่ะตามหานาทีค่ะวันนี้ยายแมวได้ไป ประมาณ 3,000 แล้วนะคะ ยัง
ตากผ้าก่อนจ้าแม่น้องเล่
เหลืออีก 57,000ค่ะเพื่อนๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้ยายแมวหน่อยนะคะ เหลืออีกแค่57,000เองค่ะนิดเดียวค่ะ
ไปยืนสวยๆไม่ยอมเต้น
วันนี้
เขาเขินเปล่าเขาเขินไหมอ่ะ
หยุดมีเวลาค่ะก็เลย
แต่ว่าดูแล้วน้องเลเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะก็ดูจากที่เขา
แวะมาทักทายตามหาเวลาค่ะเพื่อน กินกาแฟค่ะ
มาคุยกับแม่ตอนที่แม่ไลฟ์สดเนาะ สวัสดีค่ะพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ดูเขาแบบ กล้าแสดงออกนะ นกทางนี่ตีกันเถียงกันเก่ง
ว่าสิรอคลิปปังก็รอบ่ได้ดอกค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องมาไลฟ์สดแน่พอได้เพิ่มขึ้นมาจัก100
พ้อง จนหนวกหูฮ่าฮ่า
200เขาบอกว่าทุกคนต้องมีคลิปปังจ้าจ้าแม่ก็รอคลิปปังอยู่จ้าถ้าว่าคลิปปังมาค่อยผ่านจ้ะ
นี่ไงเน็ตได้แล้ว
ยายแมวก็เลย
เน็ตแชร์ได้แล้ว
เฮ็ดคลิปไปแน่มื้อนี้ก็ขอไลฟ์แน่ค่ะแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์ประจำค่ะก็เลยว่างจั่งไลฟ์ค่ะเพื่อนๆเวลาก็เลยน้อยหน่อย
อยู่บ้านนี่เต้นไม่หยุด คนเยอะมั้งเขาก็เลยเขินเนาะ
ได้3,000จ้ะมันถูกลบไปแน่จ้ะเพราะว่าเลยเวลามา หลายเดือนแล้วจ้ะแม่เฮ็ดมานี่ก็เลย6 เดือน7 เดือนแล้วบ่จ้ะ ได้3,000กว่านาทีจ้ะเพราะว่าถูกลบเวลาไปเบิดเลยจ้ะเพื่อนๆ
อุ๊ยตะ กดผิดนะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เออขึ้น 11คนละ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาแต่ว่ากด love ไม่เห็นนะ
กินกาแฟตอนเช้านะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายค่ะคุณอะไรก็ไม่รู้
หน้าจอมันแปลกๆเนาะวันเนี้ย เมื่อวานพี่ไลฟ์นะก็ไม่เห็น
ทำไม มีคอมเมนต์หรือเปล่าไม่รู้ค่ะมันไม่ขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณเวียงเวียงขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
คุยไม่สู้พี่สาว
ทานกาแฟด้วยกันนะคะตอนเช้า
คุยไม่สู้พี่สาวพี่สาวคุย ไอ้เราเงียบเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ยายแมวเพิ่งได้3,000กว่าเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โปเต
เปิดมา 6-7 เดือนแล้วค่ะแต่ว่า
้
ท่านแต่ว่าผู้ติดตาม เกินแล้วค่ะแต่ว่านาทีเพิ่งได้ 3,000เอง่ค่ะ
พี แมวมีหูฟังไหมหนูยืมหน่อยพี่ใช้อยู่ปะ
ขาดอีกประมาณ
ถ้าพี่ไม่ใช้น้องใช้นะ
5,000 อันนี้
มันจะได้ลด
ขาดอีกประมาณ5,000กว่าค่ะ
โยนมาเลยโอ้ยเดี๋ยวแตก
ขาดอยู่5,700ค่ะคุณเวียงเวียง <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช้หูฟังดีกว่ามันจะได้ลด เสียงสะท้อน
ยายแมวก็ไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะไม่ได้เป็นประจำหรอกค่ะวันนี้วันหยุดพอดีวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ค่ะยายแมวก็เลยได้มีเวลาว่างมาไลฟ์ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ 10 ล้านคนดูนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแมวเห็นอะไร
อย่ามีนกกระจิบเด้อเสียงดังคัก
ถามจ้ะ
เออไม่มันไปแล้วมันเขาแค่ทักทายกันไงเขาเดินผ่านหน้าบ้านเขาก็ทักทายกันไงว่า เราไปหากินที่ไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็ไปแล้วเขาบินไปแล้ว
คุณปังไปถึงไหนแล้วคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนที่เราจะเอาขนมให้เนาะ แม่น้องเลก็ได้แล้ว ขอโทษนะคะ
คุณแมวก็รอพี่ปังค่ะไม่รู้จะปังตอนไหน
ต่ำสาย
เพลงก็ใส่เต้นก็เต้นตามเขาบอกอะค่ะ
โทรศัพท์เคลื่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ แมวก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันค่ะ มีอะไรแนะนำยายแมวบอกด้วยนะคะ
เอา เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง หนูนะ
สวัสดีค่ะน้องแคท
สวัสด
ดีจ้าน้องีแค
บางออนสวัสดี
ท ไลฟ์สดทุกมือค่ะอ๋อจ้า คุณลุงเล่น อันถ้าอยากได้ผู้ติดตามผู้ติดตามครบยังจ้า อันยายแมวเปิดมา4-5 เดือน